มีเงินเขาก็ใส่จ่ายสิ่งที่มันจำเป็นซะก่อนเนาะ
อ่าฮะ
ส่วนแอร์เนี่ยมันก็บ่จำเป็นเท่าใดว่าซั่นไป เดี๋ยวมีเงินหลายกว่านี้ขยับขยายเดี๋ยวค่อยติด
ติดแอร์
เนาะแม่บ้านเนาะ อ่ะพี่น้องผมหลังจากที่ผมได้เฮ็ดห้อง renovate ห้องใหม่เนาะ ก็เป็นการทาสีตีฝาหยังเรียบร้อยเสร็จสิ้นเบิดแล้วเนาะแม่บ้านเนาะ
ใช่
และที่นี่ก็ได้เขาอยู่แล้ว ประเด็นก็คือว่า <laughs> ความร้อนนี่แหละเนาะแต่ว่าใส่พัดลมก็บ่เป็นหยังเด้พอนอนได้อยู่แม่นบ่แม่บ้านมัน
อ่าฮะ
ก็บ่ได้ร้อนถึงขนาดนอนบ่ได้ดอกนอนได้อยู่นะครับ
นอนได้
ก็ใส่พัดลมเปิดเอานะครับยามกลางเว้นมันก็เย็นอยู่เพราะว่ามันมีฝ้าเนาะมันสิร้อนแค่ตอนหัวค่ำเนาะมันสิร้อนแต่ช่วงหัวค่ำแค่นั้นเองนะครับแล้วที่นี่ก็ใส่พัดลมเปิดบัดที่นี่พัดลมที่มีน่ะมันเป็นพัดลมตั้งโต๊ะวางพื้นเนาะ
แมน อ่าฮะ
มันก็สิเกะกะแน่เด้บัดนี้ ถึง เสียบปลั๊กแล้วก็อัน
โยงสายลงมา
ถึงมีเสียบปลั๊กแล้วก็มีสายเกะกะเวลาย่างไปย่างมามันก็สิมีสายลุยุ่งลุย่างแน่เนาะ
อ่าฮะ
สายอันค่อนข้างสิเกะกะว่าทนไปก็เลยคุยกับแม่บ้านว่าเอ้า เอาพัดลมติดผนังดีกว่าบ่ก็เลยว่าก็เลยตกลงกันนะครับได้ไปดาวบ่แม่นดาว
ซื้อสดจ้า
ซื้อสด <laughs> ซื้อสดตัวเนาะประมาณจะบาทพันกว่า 1,500เนาะนี่ครับ
1,500 1,500
ราคา 1,590 บาทเนาะ
อ่าฮะ
ยี่ห้อฮาตาลิยี่ห้อท็อปแบรนด์อยู่ยี่ห้อนี้เชื่อถือได้นะครับแต่ว่าร้านค้าเพิ่นลดให้1,500ถ้วนเนาะ
อ่าฮะ
ก็เลยนะครับ เอามาใส่แบบติดผนังอันนี้เจาะปุ๊บใส่
นี่
ตะขอ ใส่เดือยมันเรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวก็สิได้เอาขึ้นไปว่างนะฮะ เป็นขนาด18นิ้วเนาะแม่บ้านเนาะ
สิบแปดนิ้ว
18นิ้วนะครับ ช่วงนี้ก็
ปึ๊บ
เอาใช้พัดลมไปก่อนเนาะเพราะว่ายังบ่ทันมีเงินติดแอร์
<laughs>
<laughs> มีเงินเขาก็ใส่ จ่ายสิ่งที่มันจำเป็นซะก่อนเนาะ
อ่าฮะ
ส่วนแอร์เนี่ยมันก็บ่จำเป็นเท่าใดว่าซั่นไปเดี๋ยวมีเงินหลายกว่านี้ขยับขยายเดี๋ยวค่อยติด
ติดแอร์
เนาะแม่บ้านเนาะช่วงนี้ก็พออยู่ได้อยู่
อ่าฮะ อยู่ได้
และอีกอย่างหนึงช่วงนี้มันก็เข้าหน้าฝนเนาะพอหน้าฝนแล้วมันก็จะเป็นหน้าหนาวเทื่อสิฮอดหน้าร้อนอีกเทื่อนึงโดนเตือนพี่ดอก
อ่าฮะ คือสิมีเงินติดแอร์อยู่ดอกคือวันนี้
พอสิมีเงินอยู่ <laughs> ช่วงนี้ก็เอาไปใส่จ่ายอย่างที่มันจำเป็นก่อนเนาะ
อ่าฮะ
อย่างที่มันจำเป็นเขาก็เอาไปใส่ในส่วนนั้นก่อน
แมน
แต่ว่าตอนนี้ก็อาศัยพัดลมไปซะก่อน
<laughs>
แต่ว่าเอาแบบติดผนัง
ติดผนัง
มันจังสิสายมันจังสิบ่ได้เกะกะทางยางเนาะอยากให้หม้องนี้มันโล่งๆเนาะ
แมน ใช
นะครับ
่
อันนี้ก็เดี๋ยวเสียบทดสอบเสียบปลั๊ก
อุ้ยเสียบปลั๊ก
ทดสอบเบิ่งทดสอบเบิ่ง
เสียบปลั๊กเสียบปลั๊ก
แต่ว่าสายก็บ่ทัน
เดี๋ยวต้องยึดอีกทีนึง
ติดกิ๊บติดหยังให้มันเรียบร้อยเนาะ
อ่าฮะ ปิด
โอเค
โอเคเปิดที่
ก็เปิดกะทิลงแล้ว
เออ
ติดผนังติดผนัง <laughs> โอ้เย็นสบายเย็นสบายอยู่
เย็นโอ้เย็นอยู่
แต่กว่านอนนี่เนาะ
เย็น นอนตรงนี้
เดี๋ยวเฮาก็สิขยับที่นอนมาด้านซ้ายสุด
นี่ เราก็นอนตรงนี้
อันนี้ที่นอน
มันก็จะเย็นอยู่
เดี๋ยวก็ขยับมาด้านนี้สุดเนาะ
แมน
โอเคนะครับได้สีขาวถูกใจ <laughs> ได้สีขาวถูกใจ โอเคนะ ใช้ได้
ใช้ได้
เย็นสบายอ่ะใช้งานพัดลมไปก่อนเนาะ
อ่ะฮะ
ส่วนแอร์ค่อยว่ากันทีหลัง มีตังค์เดี๋ยวค่อยติดเนาะแม่บ้านเนาะ
อ่ะฮะ
อ่ะนะครับผมขอบคุณนะครับที่รับชมมาจนจบคลิปนะครับ ไว้พ้อกันคลิปถัดไปครับผมพี่น้องครับ